เจ้าไม่ต้องว่าฆราวาสญาติโยมไม่ว่าพี่น้องชาวบ้านป่าเมี่ยง ที่เคยเลี้ยงหลวงปู่มั่น สถานที่นี้คิดดูสิใครจะไปรู้อนาคตัง หลวงปู่มั่นท่านไม่เคยรับที่ตรงไหนไปเลย คุณแม่อุ้ยสมคนเนี้ย เมื่อร้อยห้าร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบกว่าปี เอาที่ตรงนี้ถวายหลวงปู่มั่น จริงๆแล้วหลวงปู่แหวนมาอยู่ก่อนเพื่อน เนี่ยกุฏิท่านกุฏิหลวงปู่แหวนอยู่ตรงเนี้ย ตรงที่กุฏิหลวงปู่มั่น เขาสร้างเพื่อให้หลวงปู่แหวนมาอยู่ แต่หลวงปู่แหวน ท่านกลับนึกถึงหลวงปู่มั่นอาจารย์ของท่านท่านก็เลยไปนิมนต์หลวงปู่มั่นมาจากที่ท่านพระครูไก่เราอยู่นั่นแหละแล้วก็ ท่านก็เลยมาพอหลวงปู่มั่นมาที่นี่ หลวงปู่ขาวหลวงปู่พรหมหลวงปู่แหวนหลวงปู่ชอบหลวงปู่อะไรต่อมีอะไรมาเต็มหมดอยู่เนี่ย แม่อุ้ยสมนี่เป็นคนที่ถือผีมาก่อน นับถือผีแต่พอหลวงปู่มั่นมาเท่านั้นน่ะรับเอาพระรัตนตรัยแล้วเนี่ย เลยมีใจเป็นบุญเป็นบุญกุศลเป็นใจที่เข้าถึงพระรัตนตรัยแล้วถึงได้พาชาวบ้านเนี่ยแถวเนี้ย มา ฟังเทศน์ของหลวงปู่มั่น จนกระทั่งว่า ได้เป็นผู้มั่นคงในพระศาสนาในพระรัตนตรัย หลังจาก หลวงปู่รุ่นนั้น ได้มรรคได้ผลสมใจของท่านแล้ว ท่านก็กลับสู่ภาคอีสานไปภาคกลางบางตามไปประกาศศาสนา มีองค์หลวงปู่แหวนของเราองค์หนึ่งองค์เดียวที่ไม่ได้กลับภาคอีสาน เพราะท่านทำความสัญทำทำสัญญากันว่า เราสำเร็จแล้ว ได้ได้ทำแล้วได้มรรคได้ผลแล้วเราจะกลับคืนสู่มาตุภูมิ